เกาะแคมป์ทีมชาติไทยวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกับการติดตามทีมชาติไทยมาดูสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศกาตาร์กันบ้างนะครับ ซึ่งสถานที่ที่ผมพามาชมในครั้งนี้ก็คือตลาดนะครับที่ประเทศกาตาร์ก็คือที่มีชื่อว่าซุกวาจีฟครับ
ตลาดซุกวากิฟเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดของโดฮา โดยคำว่าซุกแปลว่าตลาด ส่วนคำว่าวากิฟเป็นชื่อตลาดแห่งนี้ ซึ่งใครที่มีโอกาสมาเยี่ยมเยือน ต้องขอมาสำรวจดูวิธีการดำเนินชีวิตของชาวกาตารี และหาซื้อสินค้าหัตถกรรมพื้นเมือง เครื่องประดับและของที่ระลึก จากข้อมูลพบว่าชาวอาหรับพื้นเมืองที่นิยมชิชา นั่นก็คือการสูบบารากุ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง โดยท่านใดถ้าได้มาเดินตลาดแห่งนี้ในช่วงบ่ายหรือช่วงค่ำจะได้เห็นหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นั่งสูบชิชา หรือบารากุคุยกันในบรรยากาศที่สบายๆ นอกจากนั้นยังมีร้านน้ำชาที่ชาวกาตานีหรือชาวอาหรับนิยมดื่มกัน อีกทั้งยังมีร้านอาหาร ร้านกาแฟและของกินเล่นอีกมากมาย ส่วนสินค้าที่คนต่างชาตินิยมซื้อหาเป็นของฝากคงไม่พ้นอินทผลัม product แนวแนวถั่ว หรือจะเลือกเป็นเครื่องประดับพื้นเมืองที่มีรูปแบบเฉพาะตัวก็น่าจะเป็น souvenir ที่ถูกใจผู้รับไม่น้อยสำหรับการเดินทางมายังตลาดซุกวากีฟก็เดินทางกันได้ง่ายๆ โดยผมเองพักที่โรงแรมเดอะเวสตินก็โดยสารด้วยรถแท็กซี่มาเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ต้องระวังในการเรียกแท็กซี่กันหน่อย หากเรียกที่โรงแรมรวมค่า service charge จะตกอยู่ที่ 40 กาตาร์เรียลหรือประมาณ 400 บาท แต่ถ้าหากเรียกรถแท็กซี่มิเตอร์จะเสียค่าโดยสารเพียง 10 กาตาร์เรียลหรือประมาณ 100 บาทเท่านั้น ก็ขอแนะนำนะครับ หากแฟนบอลท่านใดมีโอกาสมาที่ประเทศกาตาร์อย่าลืมแวะมาที่ตลาดซุกวากีฟรับรองว่าจะประทับใจอย่างแน่นอน